มื้อนี้แม่พิมพ์ก็มาเยี่ยมคุณยายเนาะค่ะเนาะ ว่าคุณยายบ่มีแฮงว่าซั่น ก็สิมาตามตัวเลขไปฝากเอฟซีนี่ล่ะจ้ะ คุณยายว่าฝันเห็นไข่เพิ่นว่า แม่ฝันเห็นไข่หลายๆ ว่าซั่น อ๋อ มันสิเป็นตัวใดน้อแม่เฮาว่าซั่นดอก แต่ว่าคุณยายไปโรงพยาบาลมาว่าซั่น ไปโรงพยาบาลมา ก็ไปนอนอยู่ห้องเบอร์นี้เพิ่นว่า แต่ว่าแม่นั่นสิบอกตัวนี้ละว่าซั่น แต่ว่าฝันนี่ฝันเห็นไข่เพิ่นว่า นี่ก็เลยมาเยี่ยมคุณยายเนาะค่ะเนาะ คุณยายบ่ค่อยแข็งแรงปานใดจ้ะ เดี๋ยวจะเอาตัวเลขไปเป็นแนวทางเอฟซีเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ แม่อันไปนอนโรงพยาบาลอยู่เตียงเบอร์ใดก็แม่เฮา
เบอร์ 6 แต่ว่าเฮาเป็น 9 เฮาสิว่า 69 นี่บ่น้อ เฮาเว้า สวดมนต์นำเขาเจ้าสู่เช้าล่ะ
เพิ่นพาสวดมนต์แม่นบ่จ้ะแม่ไปนอน
เจ้ามีหอกระจายมีตู้นะ อยู่ซื่อแม่พอดี
จ้า
จะสวดที่สวดได้ล่ะ ก็เข้าได้ เฮาก็เว้า บ่แม่นเว้านำเขาเจ้าหรอก เว้าพร้อมเขาเจ้า จ้า ได้อยู่นะ เขาเจ้าแผ่เมตตา เฮาก็แผ่ได้อยู่ ก็แผ่ไปนำเขาเจ้าโลด บ่ได้นำก้นเขาเจ้า แผ่ไปพร้อมกันเขาเจ้า
จ้า แต่ว่างวดนี้แม่เฮาว่า 69 เด้อจ้ะ เอฟซีเด้อ แม่เฮาก็ว่าแม่เฮาเป็นผู้เฒ่าเนาะ ก็ตีเป็น 9 แม่นบ่จ้ะแม่
อยู่ห้องเบอร์ 6
ห้องเบอร์ 6 ว่าซั่น
เดี๋ยวเบิ่งแต่เลขดิ เดี๋ยวเบิ่งแต่เลข 6 อยู่ซื่ออัน อยู่ซื่อเจ้าของอันนะ เลข 6 เดี๋ยวเบิ่งแต่เจ้าของ เดี๋ยวเบิ่งแต่ 6
หนูก็จะซื้อ 69 นี่ล่ะ หนูไปฝันเห็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ ร.10 จ้ะ อายุเพิ่น 69 ว่าซั่น จั่งเลยมาถามใส่กันกับแม่เฮานี่ล่ะ แม่เฮาว่า 69 นี่ล่ะ แม่เฮาสิซื้อตัวนี้ล่ะ ว่าซั่น งวดนี้
ซากุระ
เดี๋ยวถ้าแม่เฮาฝันวันพระจั่งค่อยสิมาอันขอนำแม่เฮาใหม่ดอกจ้ะ ให้แม่เซาไวๆ เด้อแม่เด้อ
จ้า
เซาไวๆ ให้เอฟซีอันได้โชคได้ลาภนำแน่อีกงวดนี้ เดี๋ยวแม่เฮาจะขอให้
เขาสวดมนต์แต่เขาล้างตาให้ 5 โมงแล้วสวดมนต์ให้ตู้ดอกไม้ให้
นี่เด้อจ้า เลขคุณยายฝันแม่นเฮาเนาะค่ะเนาะ คุณยายบ่มีแฮงว่าซั่น เลยก็เลยไปหาหมอ คุณยายว่าอันเลข 69 นี่แหละว่าซั่น งวดนี้คุณยายว่า เป็นจั่งใดแม่หลุดคำนึงครึ่งเคียงว่าจะเป็น 69 69 แม่เฮาว่าเนาะค่ะเนาะ ก็เลยให้มาเป็นแนวทางเอฟซีก่อนเด้อ
น้ำขนมจีนลาว ทำแบบเร่งด่วน ทำแบบง่าย
ๆ เดี๋ยวเพื่อนแม่พิมพ์
ทำแบบบ้านๆ
เพื่อนแม่พิมพ์เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นให้กินมื้อนี้
ทำแบบบ้านๆ
น้ำยาปลาทูบ่หมอ
เออ น้ำยาปลาทู ใส่ขิง ใส่ตะไคร้ ใส่ข่า ทำแบบง่ายๆ
จ้ะ
แบบเร่งด่วน
เอิ้นเอฟซีมากินนำกันเด้อบ่า เทิงจะได้โชคได้ลาภเนาะหมอเนาะ เทิงได้กินน้ำข้าวปุ้น
ทำแบบด่วนๆ
แซ่บปานหยังแล้วน้ำยา
เข้มข้นเลยเนาะเฮ้ย
ปลาเฮานี่ บักส้มเพิ่น ไปอันงานอันนี้เพิ่นมาได้เลขบ่มื้อนี้จ้ะ
ได้อยู่
โอ้ ได้อยู่แม่นบ่ โอ้ คือดีแท้
ไปอันนั้นเท่าไหร่เฮ้ย ต้นเงินนั่น
ก็ได้ 769
เอา
เขียนมาไว้อยู่
เลขไปลำบอก
ยอดอันเงินเพิ่น
เลยเนาะ
ตรงกับเลขอันคุณยายฝันแม่นเลย พอเทียน
179
อีแม่บอกมาวังหนึ่งหั่นเด้
โอ้ 69 แม่น เออ 7 69
ก็ 69 หั่นล่ะ
769
นั่นล่ะ
769
คือตรงกันกับยายดำว่ะ
ตรงคักแท้ แม่เฮาบอก 69 วังหนึ่งนี่ไปนอนโรงพยาบาล
เท่านั้นตัวเนาะ
เอา ถืกแล้วตรงกันสามหม่องละ เอฟซีเอ้ย ให้มีโชคมีลาภนำกันทุกคนเด้อค่ะ มาเด้อกินอัน
ขนมจีน
ขนมจีนน้ำยาป่าแม่อันน้องปุ๋ยเฮ็ดให้มื้อนึงฮ้อนๆ จ้ะ อันนี้ก็ต้มเส้นพระอุทิศ
คนละอย่าง
ร่วมพ่นกันเฮ็ด
ร่วมพ่นกันข้าวเดียวแล่นใส่กัน หอมแดงก็เป็นเงา ก็ให้โชคหมานนำแม่เฮาเด้อเนาะพระอุทิศเนาะ
งวดนี้โชคหมานนำเนี่ย มันนึงก็เข้า วันนี้ก็จะเข้าอีก
บางนึงนี่ก็เข้า งวดนี้ก็ไปขอ เดี๋ยวให้แม่ฝันก่อนมื้อแลงนี่ล่ะว่าซั่น
ถ้ามันเป็นตัวเก่า
คันเป็นตัวเก่า แต่ว่าเอาตัวนี้ละแม่มักแล้ว นี่ล่ะจ้ะ 6996 เด้อ เอฟซีเด้อ คุณยายฝันแม่น ให้โชคให้ลาภเฮาแล้ว
แม่นๆ ได้ออีแม่เด้อ คือบ่หนึ่งหันได้อแม่เด้อ
จ้า เทิงบ่ค่อยมีแฮงว่าซั่น แล้วบ่อยากไปรบกวนปานใดเด้ โตนผู้เฒ่าเนาะจ้ะเนาะ มันหนาวพร้อมมันนะเนาะ พระอุทิศเนาะ
มันหนาวเนาะ
แต่เฮาก็หนาว เดี๋ยวนี้อากาศเปลี่ยนแปลง เอฟซีเอ้ย ดูแลสุขภาพเด้อจ้าเด้อ มีหยังก็แบ่งปันกันเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ อยากให้ได้โชคได้ลาภนำกันเบิดสุคน แม่พิมพ์ก็ไปซ้อหาไปตาม
ไปตามผู้เพิ่น
จ้า
มีดวง ผู้เพิ่นฝันแม่นฝันดีนั่นล่ะ
ก็อยากให้ได้
เอฟซีเบิ่ง ว่ามันถืกบ่งวดนี้ คือบางหนึ่งหันบ่ คันมันถืกก็โอเค
จ้ะ
จัดเต็มๆ เลย
ไปตรงกับเลขยอดอันผ้าป่าอยู่พระอุทิศไปมื้อนี้เนาะ
ยอดต้นเงินที่พออันไปมื้อนี้
6996 ตัวเดียวกันจ้ะ FC เนี่ย โชคให้หมานนำแม่เฮาเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ
69 นะ
อืม
เอายามมื้อเช้าเฮาก็ไหว้พระนำเขาเจ้า